เงินกับมาม่า เอ็งจะเอาหยัง
เงินครับ
แล้วเอ็งบ่หิวกะ
หิว อ่ะ ก็เงินคืน
แล้วเอ็งเคยกิ๋นไข่เจียวก่อ
บ่
แล้วตะกี้เอ็งไปผ่านตี้ไหนมา
กองขยะครับ
ติดต๋านะ อะหยังติดต๋า
ฟี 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 ดูฟีดังใหญ่แล้ว
ยากจนมาก มีน้องคนหนึ่งยากจนมาก เสื้อก็ขาด มาขอทานที่ร้าน เราเลยให้มาม่าให้น้องเก็บไว้กิน และถามน้องว่าพักที่ไหน
กองขยะครับ
เราเลยรับน้องไว้ทำงานที่ร้าน น้องซาบซึ้งมาก น้ำตาไหล น้องหิวมาก ผมจึงได้ทอดไข่เจียวให้กิน น่าสงสารมาก ต้องทำไข่เจียวให้กิน เสื้อก็ขาด น่าเอ็นดูจริงๆ เอ้า
เฮ้ย จ่าเฟส